เปิดโลกการลงทุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking กลุ่มบริษัทกราฟ มหกรรมการเงิน Money Expo อุดรธานี การเงินธนาคาร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพนคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ถือว่านะคะโค้งสุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะคะมีประเด็นอะไรต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างหรือไม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นะคะดูเหมือนว่าช่วงจังหวะเวลาของเดือนสิงหาคมนั้นจะเป็นจังหวะของการปรับพักฐานของตลาดหุ้นหลายๆตลาดนะคะการปรับตัวเพิ่มขึ้นของดัชนีนั้นดูเหมือนจะทำค่อนข้างได้ยากค่ะเนื่องจากสาเหตุอะไรบ้างยังคงมีประเด็นที่เราต้องติดตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวนะคะของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่เสียงของผู้
ค่ะ
เรียกว่าผู้ว่าการธนาคารนะคะในสาขาต่างๆของเฟดนั้นยังคงเสียงแตกว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นถึงแม้ว่าโอกาสความเป็นไปได้ในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นมีน้อยเต็มทีแต่ว่าเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะนักลงทุนยังคงเฝ้าระวังนะคะส่งผลทำให้การซื้อขายนั้นอยู่ในกรอบแคบๆในขณะที่ฟากฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปนั้นปรับตัวลดลงไปสาเหตุหลักๆก็สืบเนื่องมาจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาพความของอ่อนแอ ของอิตาลีนั่นเอง ส่วนอีกกรณีหนึ่งอิตาลีเขากำลังจะมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้นะคะทำให้บรรยากาศการซื้อขายยังคงเป็นปัจจัยกดดันค่ะต่อทิศทางของการลงทุน ส่วนตลาดหุ้นไทยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าแม้นักลงทุนต่างชาตินั้นจะยังคงเป็นผู้ซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทย แต่นักลงทุนประเภทสถาบันนั้นมีการขายสุทธิออกมาค่อนข้างมากนะคะ ดูเหมือนว่าการปรับพอร์ตในลักษณะแบบนี้จะกินระยะเวลายาวนานต่อเนื่องจนถึงสิ้นเดือนนี้หรือไม่ ไปพูดคุยกันค่ะจากทางด้านของคุณถนอมศักดิ์สารัชชัยนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ KT Simico ค่ะสวัสดีค่ะคุณถนอมศักดิ์คะ
สวัสดีครับคุณแพมครับ
ค่ะเราประเมินการซื้อขายของตลาดหุ้นไทยในรอบสัปดาห์นี้อย่างไรบ้างคะดูเหมือนว่าปัจจัยบวกต่างๆเนี่ยจะเริ่มหมดกันไปแล้วแล้วอาจจะต้องมองปัจจัยบวกในรายตัวด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ถ้ามองในโมเมนตัมของภาพใหญ่นะครับ หลังจากที่ขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีการแกว่งตัวก็คือเริ่มมีจุดต่ำสุดระหว่างสัปดาห์เกิดขึ้นด้วยนั้นผมเชื่อว่าโอกาสสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เฉพาะสัปดาห์นี้ 70% โอกาสที่หุ้นจะลงน่าจะมีมากกว่า แนวรับนะครับ ก็คงปิดแกลบประมาณ 1,521 ถึงประมาณ 1,517 จุดที่จะเป็นแนวรับสำหรับการเข้าซื้อรอบต่อไป สาเหตุที่มีการปรับลดลงนะครับ เหตุผลหลักหนึ่งก็คือในช่วงของสุดสัปดาห์นี้ก็คือวันศุกร์จะมีซิมโพเซียมที่แจ็คสันโฮของประธานเฟดแล้วก็ผู้ว่าธนาคารกลางต่างๆ สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเฟดตั้งใจที่จะมีการเขาเรียกว่าขึ้นดอกเบี้ยนะครับในช่วงของไตรมาสที่ 4 เนี่ยเราเชื่อว่าสุนทรพจน์เนี่ยน่าจะมีการส่งสัญญาณล่วงหน้านะครับว่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่า อันนี้ก็เลยเป็นไฮไลท์หลักเพราะว่าถ้าเฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยโอกาสที่ดอลลาร์จะแข็งค่าใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้ตัวของค่าเงินในสกุลเอเชียกลับมาอ่อนค่า ตลาดหุ้นก็อาจจะมีการอ่อนค่าลงก็ได้นะครับนั่นคือประเด็นที่1ประเด็นที่ 2คือตอนนี้ถ้ามองในภาพใหญ่ของเราเนี่ยข่าวบวกเรารับรู้ไปหมดแล้วส่วนใหญ่นะครับที่ล่าสุดก็จะเป็นที่ดีก็จะเป็นกำไรบริษัทจดทะเบียนที่ดีขึ้นแต่ถ้ามองในภาพที่เป็นโมเมนตัมอื่นๆเนี่ยเราจะมีการขึ้นเครื่องหมาย
ค่ะ
XD ของบริษัทจดทะเบียนเวลาขึ้น XD เนี่ยราคาหุ้นก็จะลงด้วยใช่ไหมครับสัปดาห์นี้
ค่ะ
มีเกือบ100บริษัทเนี่ยมันมีผลต่อดัชนีประมาณ4จุด ก็พูดง่ายๆว่าหุ้นต้องลงไปประมาณ4จุดอย่างน้อยอยู่แล้วในสัปดาห์นี้นะครับอันที่3นะครับก็คือในเรื่องเกี่ยวกับตัวเลข
ค่ะ
USD เรื่องของ GDP ไตรมาสที่2ซึ่งจะมีการประกาศครั้งที่2นะครับสิ่งที่ตลาดจับตาคือตัวเลขของอเมริกา นะครับครั้งแรกก็อยู่ที่ 1.2 เนี่ยมันจะดีขึ้นไหมถ้าดีขึ้นอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้ตัวของตลาด ความเสี่ยงนะครับที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยก็มีเร็วขึ้นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้ามองจาก 2-3 ประเด็นที่ผมบอกเนี่ยโอกาสที่ตลาดจะมีการปรับฐานหรือย่อตัวน่าจะมีสูงแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือราคาน้ำมันดิบจริงๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เป็นพระเอกจะเป็นหุ้นกลุ่มพลังงานเพราะน้ำมันขึ้นมา 2อาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้ถ้าน้ำมันกลับมาอ่อนค่าเราเชื่อว่าแถว50เหรียญต่อบาร์เรลจะเป็นแนวต้านสำคัญผ่านลำบากเนี่ยเวลาหุ้นกลุ่มปตท.ลงเนี่ยโอกาสที่ดัชนีลงก็จะมีเช่นเดียวกันก็เลยให้น้ำหนักว่าสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการย่อตัวนะครับคนที่สนใจลงทุนก็คิดว่าให้รอตั้งรับจะดีกว่าโดยเฉพาะ
ค่ะ
แกปทางเทคนิคที่เปิดไว้แถว 1,521 เนี่ยน่าจะมีการปิดลงก็ไปรอซื้อเมื่ออ่อนตัวหุ้นเด่นปัจจัยบวกก็ดูการยังเป็นกลุ่มเนื้อสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็น CPF GFPT หรือว่าตัวของ BA Bangkok Airways ก็ตามส่วนหุ้นที่มี upward revision สูงๆนะครับก็จะมี SMPC TACC Mali สามารถเป็นต้นครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่มองกลับเข้ามาในบรรยากาศการลงทุนในฝากฝั่งของเอเชียค่ะจะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะคะมีเม็ดเงินลงทุนเนี่ยไหลเข้ามาในตลาดตราสารหนี้หรือว่าตลาดบอนด์มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งบอนด์ในฝากฝั่งของตลาดอินเดียนั้นมีความน่าสนใจในการลงทุนซึ่งคาดการณ์กันนะคะว่าแนวโน้มในลักษณะแบบนี้น่าจะช่วยผลักดันทำให้ยังคงมีเม็ดเงินลงทุนไหลเข้ามาและก็ส่วนหนึ่งน่าจะเข้ามาในตลาดหุ้นไทยด้วยนอกเหนือจากนี้ยังมีข่าวดีเกี่ยวกับกรณีของตลาดหุ้นไทยค่ะหลังจากที่กองทุนนะคะที่เขาใช้ชื่อว่า GIC ซึ่งเป็นกองทุนลงทุนในหุ้นเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเป็นกองทุนที่จัดตั้งโดยรัฐบาลของสิงคโปร์เขามองเห็นความสดใสนะคะของตลาดหุ้นไทยยังคงให้น้ำหนักการลงทุนเพิ่มขึ้นนะคะจากเดิมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่สักประมาณ 2.66 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐส่งผลทำให้ณปัจจุบันนั้นมีมูลค่าการลงทุนในตลาดหุ้นไทยสูงถึง 80,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วค่ะซึ่งถ้าเรามามองบรรยากาศการลงทุนในเช้าวันนี้ของตลาดโซนเอเชียนั้นมีคละเคล้ากันไปนะคะนิเคอิบวกได้ออสเตรเลียนั้นแคบๆนะคะในขณะที่เกาหลีใต้นั้นปรับตัวในแดนลบส่วนใครที่บอกว่าแล้วถ้าเรามองนะคะในช่วงนี้เวลาที่เราจะเลือกลงทุนแล้วก็อยากจะขยับขยายไปยังโซนของอาเซียนกันบ้างหรือว่า AEC จะไปมองภาคธุรกิจไหนที่มีโอกาสการเติบโตได้สูงมากนะคะตอนนี้ก็มองกันไปในเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแล้วค่ะมองไปดูซิว่าธุรกิจก่อสร้างในแวดวงของอาเซียนนั้นเขามีความน่าสนใจอย่างไรเก็บมาฝากกันในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ภาพรวมธุรกิจก่อสร้างในปี 2559 มีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องจากอานิสงส์การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐ รวมถึงโครงการประชารัฐในช่วงที่ผ่านมา ช่วยดันกิจกรรมก่อสร้างในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ประเภทที่อยู่อาศัยปรับตัวดีขึ้น แต่ยังคงไม่เพียงพอเพราะการก่อสร้างใหม่ๆยังมีไม่มากนัก จากปริมาณสินค้าที่ยังล้นตลาด และภาวะเศรษฐกิจกำลังซื้อที่อาจยังไม่ฟื้นตัว ดังนั้นสำหรับผู้ประกอบการทุกขนาดจึงต้องปรับตัวค่อนข้างสูง เน้นลูกค้าเป็นหลัก ประหยัดแรงงาน พร้อมทั้งมองโอกาสและเข้าไปขยายธุรกิจใน AEC
เราจะมองในมุมมองของทางลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยขาดอะไร อย่างแน่นอนในตอนนี้ทุกคนจะพูดเรื่องแรงงานแรงงานแล้วก็แรงงานนะครับในแม้ว่าตอนเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้แรงงานเนี่ยมีหาง่ายๆขึ้น แต่ในแนวโน้มระยะยาวแล้วเนี่ยแรงงานก็จะเป็นปัญหานะครับ ก็เลย สินค้าหลักของทางทีพีก็เลยจะไปเน้นในเรื่องของการที่ประหยัดแรงงานให้กับทางลูกค้านะครับ ตอนนี้เรามีพันธมิตรเนี่ยเริ่มแหย่เข้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างของเรามีบริษัทในเครือเราตัวหนึ่งเนี่ยอย่างคือตัว Smart Block เนี่ยเริ่มมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ใน Southeast นี่แล้วนะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่ม trade กัน ตอนนี้เราเริ่มคุยกันมากกว่าเมื่อก่อนละก็คือว่าจากสินค้าตัวที่เรา trade กันแค่ตัวนี้ก็ลองเริ่มมองหาสินค้าตัวอื่นเนี่ยเข้าไปทำตลาดเพิ่มเติมด้วย ซึ่งบางตัวก็อาจจะมีแนวโน้มที่อาจจะต้องไปตั้งโรงงานผลิตในต่างประเทศด้วย
นอกจากนี้ธุรกิจก่อสร้างยังต้องอาศัยนวัตกรรม เพื่อมาทำให้การดำเนินธุรกิจเป็นไปอย่างราบรื่น และช่วยบริหารต้นทุนได้ดีกว่าเดิม
ซอฟต์แวร์เราก็จะครอบคลุมตั้งแต่การบริหารต้นทุน การบริหารคุณภาพ แล้วก็ทำให้ผู้รับเหมาทำงานเสร็จได้เร็วขึ้น ธุรกิจคือเริ่มจากการให้ใช้ซอฟต์แวร์ฟรีฮะแล้วก็พอมันปัจจุบันนี้เรามีผู้ใช้งาน 14,000 ราย 14,000 รายในประเทศไทยนะฮะแล้วก็ประเทศอื่นๆในอาเซียนด้วย พอมีคนใช้มากขึ้นแล้วเนี่ยตอนปีนี้เราเริ่มทำเรื่องอีคอมเมิร์ซครับเรา matching ความต้องการของผู้รับเหมาก่อสร้างเป็นหมื่นๆรายกับกำลังการผลิต แล้วก็การจัดจำหน่ายของร้านค้าวัสดุก่อสร้างและโรงงานวัสดุก่อสร้างต่างๆทั่วประเทศฮะประโยชน์ที่ได้มาก็คือว่าเขาจะมีข้อมูลตัดสินใจได้แบบเรียลไทม์ว่าวันนี้ต้นทุนที่เขากำลังจะซื้อไปมันกระทบอะไรทำงานไปแล้วโครงการนี้กำไรขาดทุนเท่าไหร่ปัจจุบันนี้ธุรกิจก็เติบโตขึ้นมาจากการเป็นอีคอมเมิร์ซเนี่ยเติบโตขึ้นมาพอสมควร แล้วก็ขยายไปใน 5 ประเทศฮะเริ่มที่เมืองไทยอินโดนีเซีย ลาวพม่าครับแล้วก็ปีนี้น่าจะมีฟิลิปปินส์อีกประเทศนึงครับ
ช่วงนี้นะคะตลาดอาเซียนนั้นกำลังรวมเป็นตลาดเดียวนะคะการเติบโตในธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งในประเทศใดก็แล้วแต่สามารถสร้างธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องได้เพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยละค่ะนอกจากนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ติดตามเรื่องราวของการใช้เงินณปัจจุบันในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ารูปแบบของการใช้บัตรเดบิตบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดต่างๆนั้นมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นและตอนนี้กำลังจะเป็นจังหวะของการเปลี่ยนผ่านนะคะที่จะใช้เทคโนโลยีเข้ามามีอิทธิพลต่อการใช้เงินของเรามากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันภาพแบบนี้มันบ่งบอกอะไรกับเราบ่งบอกว่าในอนาคตประเทศไทยค่ะกำลังจะกลายเป็นสังคมที่ไร้เงินสดหรือว่าใช้เงินสดน้อยลงนะคะเราไปดูต้นแบบของแต่ละประเทศดีกว่าว่า สังคมไร้เงินสดของแต่ละประเทศนั้นเขามีภาพของความการใช้เงินสดลดน้อยลงอย่างไรบ้าง วันนี้ไปเจาะกันที่สวีเดนกับทางด้านของ AEC Tips ค่ะ
ประเทศไทยกำลังตื่นตัวกับคำว่าพร้อมเพย์ค่ะ ลองมาดูประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นประเทศแรกในโลกค่ะ ที่ถือว่าตอนนี้กำลังเข้าสู่สังคมไร้เงินสดค่ะ เมื่อ 5 ปีก่อนรัฐบาลสวีเดนได้แนะนำแอปพลิเคชัน Swish เป็นการทำธุรกรรมแบบทันทีทันใด ผู้ใช้งานสามารถที่จะโอนเงินตรงจากบัญชีธนาคารของตัวเอง ให้กับคนอื่นที่มีบัญชีธนาคารได้ทันทีค่ะ เพียงแค่พิมพ์หมายเลขสมาร์ทโฟนของผู้รับโอนเงิน ใส่ตัวเลขจำนวนเงินที่จะโอนเงินแล้วกดส่ง คล้ายกับการส่ง SMS นี่แหละค่ะ ไม่มีการกำหนดวงเงินขั้นต่ำโดยสถิติณปีที่แล้วนะคะ การจับจ่ายสินค้าในสวีเดนมี 4 จาก 5 ครั้งเป็นการจับจ่ายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ และใช้จ่ายผ่านบัตรเฉลี่ย 207 ครั้งต่อบัตร 1 ใบในปี 2015 ค่ะ ในปีที่ผ่านมานะคะ จากข้อมูลของธนาคารกลางสวีเดนพบค่ะว่ามีการใช้เงินสดในการใช้จ่ายนะคะ เพียงแค่ 2% เท่านั้นค่ะ และตั้งเป้าว่าภายในปี 2020 นะคะ จะมีเงินสดเพียงแค่ 0.5% เท่านั้นค่ะ
แน่นอนนะคะว่าเรื่องราวของสังคมไร้เงินสดนั้นนะคะ ประเทศไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคในลักษณะแบบนั้นละค่ะในอนาคตข้างหน้านะคะ เตรียมความพร้อมเอาไว้ด้วย ส่วนใครที่ติดตามค่ะเรื่องราวของการลงทุนในบ้านเรานะคะ วันนี้จะเห็นว่าราคาทองคำนั้นปรับตัวลดลงมาค่อนข้างต่ำนะคะ ล่าสุดในตลาดทองคำโลกอยู่ที่ 1,334 เหรียญนะคะ สาเหตุหลักๆเป็นเพราะอะไร เพราะค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นกลับมาแข็งค่าและค่าเงินบาทในเช้าวันนี้ก็มีทิศทางของการอ่อนค่าอยู่สักประมาณ 34 บาท 69 สตางค์ถึง 70 สตางค์ค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะในแวดวงของการเงินการลงทุนในวันนี้ขอบคุณคุณแพนมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ